สองปีที่เขาหายไปในสนามรบ คนรักกลับมองเขาเป็นเพียงคนไร้ค่า แต่ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่คำดูถูกของเธอ มันอยู่ที่เงาประหลาดที่ยืนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มของเธอซ่อนอะไรไว้ และผู้ชายที่ควรตายไปแล้วทำไมถึงยังยืนอยู่ตรงนั้น ความจริงที่เขาเห็นคืนนั้น จะทำให้คุณขนลุกไปพร้อมกัน ลมเย็นยามเย็นพัดผ่านใบไม้หน้าอพาร์ตเมนต์ กลิ่นฝนติดอยู่ในอากาศเหมือนความทรงจำที่ยังไม่จาง ทหารหนุ่มชื่อธันวายืนอยู่หน้าประตู กระเป๋าใบเก่าพาดบนไหล่เหงื่อไหลซึมแม้ลมจะเย็น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่ปลายนิ้ว เขาเฝ้าคิดถึงช่วงเวลาที่กลับมาพร้อมรอยยิ้ม สองปีในสนามรบเต็มไปด้วยความหวังว่าจะได้กอดคนรัก เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นทำให้เขารู้สึกถึงน้ำหนักของอดีต เขายกมือเคาะประตู เสียงเคาะดังก้องในโถงทางเดินเงียบงัน เหมือนเสียงประกาศของโชคชะตา ประตูเปิดออกช้าๆ แสงไฟสีเหลืองจากด้านในสะท้อนดวงตาของมินตรา คนรักที่เขารอ แต่สีหน้าของเธอกลับแข็งชา ไม่ใช่ความคิดถึง ไม่ใช่ความดีใจ เป็นบางอย่างที่เย็นกว่านั้น ธันวายิ้มออกมาอย่างประหม่า เขาพูดชื่อเธอเบาๆ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยจากความตื่นเต้น แต่เธอขยับถอยหลัง เหมือนกลัว เหมือนรังเกียจ เหมือนเขาเป็นคนแปลกหน้า สายตาของเธอมองเสื้อทหารของเขา มองแผลเป็นบนคอ มองมือที่สั่นจากการรบ แววตาของเธอเปลี่ยนเป็นความดูหมิ่น คำพูดแรกของเธอออกมาเหมือนมีดกรีดลงกลางอกของเขา เธอบอกว่าเขาดูโทรม เธอบอกว่าเขาไม่มีอนาคต เธอบอกว่าเขาไร้ค่าเกินจะเดินเคียงข้างเธอ ทุกคำเหมือนเสียงโลหะเสียดสีในหู คม เย็น และแทงลึก ธันวายืนนิ่ง โลกหมุนช้าลง เสียงรอบข้างหายไปหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นหนักขึ้นทุกวินาที แรงจนเหมือนจะหลุดออกจากหน้าอก กลิ่นน้ำหอมของเธอที่เคยคิดถึง กลับทำให้เขาเวียนหัว ภาพของเธอจับมือกับผู้ชายอีกคนที่เดินออกมาจากในห้อง ทำให้ลมหายใจของเขาขาดห้วง ผู้ชายคนนั้นยิ้มมุมปาก สายตาเย้ยหยัน เหมือนอยากให้เขารู้ว่าโลกของเขาพังลงตรงหน้า ธันวากระพริบตาช้าๆ ความร้อนแล่นขึ้นที่สันหลัง มือของเขากำกระเป๋าแน่นจนข้อเข่าซีกเขาพยายามกลั้นเสียงในลำคอ เสียงที่พร้อมจะแหลกสลายออกมา และในวินาทีนั้น เขาเห็นบางอย่างที่ประตูด้านใน สิ่งที่ทำให้หัวใจเขากระตุก เหมือนถูกบีบ ด้วยมือที่มองไม่เห็น เงาร่างหนึ่งขยับ ช้า มั่นคง และสิ่งนั้นทำให้ลมหายใจของเขาหยุดลงทันที เงานั้นค่อยๆเดินออกมา แสงสลัวจากหลอดไฟด้านในค่อยๆเผยให้เห็นรูปร่าง เป็นผู้หญิงสูงวัย ผมยาวประบ่า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นลึก แววตาแข็งและเย็นเหมือนหิน แต่สิ่งที่ทำให้ธันวาชาตัวแข็ง คือชุดคลุมที่เธอใส่ เป็นชุดคลุมตัวเดียวกับที่แม่ของมินตราเคยใส่ วันที่เขาไปไหว้ครั้งสุดท้ายก่อนเกณฑ์ทหาร เขาจำได้ชัดเจน เพราะแม่ของมินตราเสียไปตั้งแต่ปีก่อน แต่ตอนนี้ผู้หญิงที่หน้าคล้ายแม่ของเธอ กลับยืนอยู่ตรงนั้น เงียบ นิ่ง เจ้ามาที่เขาเหมือนรู้จักเขามานาน ลมหายใจติดขัด คอแห้งผากเหมือนกลืนทรายธันวาก้าวถอยไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว สายตาของผู้หญิงคนนั้นไม่กระพริบ ไม่ขยับ เหมือนรูปปั้นที่มีชีวิต มินตราหันไปมองผู้หญิงคนนั้น เธอส่งยิ้มแปลกๆให้ รอยยิ้มที่ธันวาไม่เคยเห็น รอยยิ้มที่แข็งและว่างเปล่า เธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นคือญาติที่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วย แต่เสียงของเธอสั่น เหมือนฝืนให้มันออกมา ผู้ชายที่ยืนข้างเธอวางมือบนไหล่ของมินตรา เขามองธันวาด้วยสายตาเยาะ เหมือนกำลังรอให้เกิดอะไรบางอย่าง ธันวารู้สึกเหมือนมีแรงมืดกดทับต้นคอ หนักขึ้นเรื่อยๆ เด็กที่อยู่ห้องข้างๆหัวเราะดังขึ้นมาจากทางเดิน เสียงนั้นสะท้อนเข้ามาในห้อง ผู้หญิงสูงวัยเงยหน้าช้าๆ เหมือนเพิ่งได้ยินอะไรบางอย่าง ดวงตาของเธอกระพริบเพียงครั้งเดียว ก่อนจะหันกลับมามองธันวา สายตานั้นทำให้แขนขาของเขารู้สึกชา เหมือนเลือดหยุดไหล เหมือนร่างของเขาถูกตรึงไว้ตรงที่เดิม ในห้อง ไฟกระพริบแผ่วเบา ลำแสงสว่างแค่พอให้เห็นเงาคลุมตัวเธอ เธอยกมือขึ้น ชา เหมือนกวาดอากาศรอบๆ ปลายนิ้วของเธอยาวผิดสัดส่วน เหมือนถูกยืดออกอย่างไม่เป็นธรรมชาติ มินตรารีบปิดประตูลงครึ่งหนึ่ง เหมือนพยายามซ่อนบางอย่าง เธอหันมามองธันวาอีกครั้ง น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยน เธอบอกให้เขากลับไป เธอบอกว่าเขาไม่ควรมาเห็นอะไรตรงนี้ เธอบอกว่าเรื่องระหว่างพวกเขาจบลงนานแล้ว ธันวาส่ายหน้า เขาพยายามถาม แต่เธอสั่งให้เขาหยุด เสียงเธอดังขึ้น แตก และสั่นเหมือนหลุดจากคนสองคนพูดทับกัน ผู้ชายข้างๆก้าวมาขวางหน้ามินตรา เขายกมือขึ้นผลักธันวาเบาๆ แต่แรงของการผลักนั้นกลับทำให้ธันวาเสียหลักอย่างรุนแรง เหมือนแรงที่ไม่ใช่ของคนทั่วไป ขณะที่ธันวาพยายามตั้งตัว ประตูด้านในเปิดกว้างขึ้น ผู้หญิงสูงวัยก้าวออกมาจนถึงขอบประตู ดวงตาของเธอปรือเล็กน้อย แต่ในความมืดนั้น เหมือนมีเงาอีกชั้นหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเธอ เงานั้นไหลไปตามพื้น เร็ว เงียบ และเหมือนกำลังคลานมาหาธันวา เขากลืนน้ำลาย ร่างสั่น อากาศเย็นจัดขึ้นทันที เหมือนลมจากที่ไหนสักแห่งกำลังพัดผ่านทะลุกระดูกของเขา และในเสี้ยววินาทีต่อมา เงาดำใต้เท้าของผู้หญิงสูงวัย ขยายตัวออก เหมือนกำลังลุกขึ้น เหมือนมีรูปทรง เหมือนมันกำลังจ้องเขาอยู่ในความมืด เงาดำนั้นขยายตัวช้าๆ เหมือนหมึกที่ค่อยๆซึมบนพื้นซีเมนต์ มันขยับโดยไม่มีเสียง ไม่มีแรงสั่นสะเทือน แต่กลับทำให้ธันวารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังหายไปทีละน้อย ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ความเย็นพุ่งจากส้นเท้าขึ้นมาถึงอก ลมหายใจตื้นจนแทบไม่เข้าออก หัวใจเต้นหนักจนเจ็บเหมือนมีมือบีบมันไว้ หญิงสูงวัยก้มลงช้าๆ ร่างของเธอเหมือนจะล้ม แต่กลับหยุดนิ่งกลางทาง คอของเธอโค้งงอผิดรูป เหมือนข้อต่อหมุนได้เกินสิ่งที่เป็นมนุษย์ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบสองครั้ง แล้วเงาดำนั้นยกตัวขึ้น เหมือนกำลังก่อรูปร่างบางอย่าง ขา แขน และศีรษะที่บิดเบี้ยว ทว่ามันไม่มีหน้า มีเพียงผิวคล้ำทึบที่สั่นไหวเหมือนควัน มินตราถอยหลังไปจนติดขอบผนัง เธอกัดริมฝีปาก มือของเธอสั่นระริก สายตาของเธอมีทั้งความกลัวและความผิดหวังปะปน เหมือนเธอรู้ว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น และรู้ว่ามันเกิดเพราะเขากลับมาเร็วเกินไป ผู้ชายคนนั้นยกมือขึ้น ทำสัญลักษณ์บางอย่างด้วยนิ้ว เป็นสัญลักษณ์ที่ธันวาไม่รู้จัก แต่ทันทีที่เขาทำ เงาดำก็หยุดเคลื่อนไหว เหมือนกำลังรอฟังคำสั่ง ธันวาพยายามก้าวถอยหนี แต่ข้อเท้าเหมือนถูกจับไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น แรงบีบหนักขึ้นเรื่อยๆ จนผิวบริเวณนั้นเริ่มชา เขาก้มลง เห็นเงาดำอีกส่วนหนึ่งพันอยู่รอบข้อเท้าของตัวเอง มันบิดตัวเหมือนงู แต่ไม่มีหัว ไม่มีดวงตา มีเพียงความว่างเปล่าที่หนาแน่นจนรู้สึกได้ถึงน้ำหนัก หญิงสูงวัยเงยหน้าช้าๆ ผมสีดำน้ำตาลปกหน้าเธอ แล้วค่อยๆแหวกออก เผยให้เห็นดวงตาที่ไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ ดวงตาขาวโพลน ไร้รูม่านตา สะท้อนเพียงเงาของธันวาที่สั่นระริก เธอขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียง กระนั้นธันวากลับได้ยินเสียงกระซิบดังชัดในหัว เหมือนเสียงกระดูกขูดกัน เหมือนเสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ มินตราร้องเรียกเธอ แต่หญิงสูงวัยไม่แม้แต่จะหันกลับ เธอกำลังจ้องธันวา จ้องลึก เหมือนมองผ่านร่างของเขาเข้าไปถึงบางสิ่งที่เขาไม่รู้ว่ามีอยู่ เงาดำที่พันข้อเท้าเริ่มคลานขึ้น ผ่านน่อง ผ่านเข่า และคืบช้าๆขึ้นมาที่ต้นขา ธันวารู้สึกเหมือนผิวหนังถูกกรีด เย็นเฉียบ ลึกล้ำ และทิ้งความมืดไว้ตามแนวทางที่มันเคลื่อน ผู้ชายข้างหลังมินตราส่งเสียงหัวเราะในลำคอ เสียงนั้นเบา แต่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านของธันวาอีกต่อไป เขาบอกว่าหญิงสูงวัยเลือกใคร และไม่เลือกใคร เขาบอกว่าธันวาไม่ควรกลับมา ไม่ควรเปิดประตูนี้ ไม่ควรเห็นสิ่งที่อยู่ในเงามืดแห่งนี้ ธันวาอยากตะโกน อยากพุ่งเข้าไปช่วยมินตรา อยากดึงตัวเองออกจากเงามืดนี้ แต่ร่างกายของเขาหนักเหมือนถูกโซ่พันไว้หลายเส้น เสียงของเขาขาดโฮง เหมือนลมหายใจถูกบีบออกจนไม่เหลือเสียงใด แสงไฟเหนือหัวดับลงในทันที ทางเดินทั้งชั้นตกอยู่ในความมืด เหลือเพียงแสงสลัวจากด้านในห้องที่ส่องออกมา และเงาดำที่กำลังคืบขึ้นถึงหน้าอกของธันวา มันหยุด เหมือนกำลังเตรียมห่อร่างของเขาไว้ทั้งหมด หญิงสูงวัยก้าวออกจากกรอบประตู เท้าของเธอไม่แตะพื้น ร่างลอยขึ้นช้าๆ ผมปลิวรอบหน้า เธอยื่นมือมาข้างหน้า นิ้วเรียวยาวผิดรูป ชี้ตรงมาที่หน้าผากของเขา และทันทีที่ปลายนิ้วใกล้แตะผิว ธันวาได้ยินเสียงบางอย่างดังลึกมาจากด้านในห้อง เสียงที่เขาไม่เคยลืม และไม่คิดว่าจะได้ยินมันอีกในชีวิตนี้ เสียงนั้นดังแผ่ว ลึก และสั่นเหมือนออกมาจากใต้พื้น เป็นเสียงที่ธันวาคุ้นจนหัวใจแทบหยุดเต้น เสียงเรียกชื่อเขา ช้า ชัด และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันเป็นเสียงของแม่เขาเอง ดวงตาของธันวาสั่นไหว หัวใจของเขากระแทกเหมือนจะพุ่งออกมานองกอก เขาเคยได้ยินเสียงนี้ครั้งสุดท้าย ในวันที่แม่เขาเสีย วันที่เขาไม่อาจกลับไปหาเธอก่อนลมหายใจสุดท้าย แต่ตอนนี้เสียงนั้นกลับดังมาจากความมืดในห้องของมินตรา หญิงสูงวัยชะงัก นิ้วของเธอหยุดไม่ถึงหนึ่งข้อนิ้วจากหน้าผากเขา ดวงตาขาวโพลนเลื่อนไปทางเสียง เหมือนเธอเองก็ได้ยิน เหมือนเธอเองก็หวั่นกลัว เงาดำรอบตัวธันวาหยุดเคลื่อนไหว เหมือนกำลังรอฟัง เหมือนกำลังตอบสนองต่อเสียงบางอย่างที่อยู่ลึกกว่าเงามืด ผู้ชายคนนั้นขมวดคิ้ว เขาหันกลับไปทางห้อง สีหน้าเริ่มเปลี่ยน ความมั่นใจที่เคยมีหายไป แทนที่ด้วยความหงุดหงิดที่กลายเป็นความหวาดผวา มินตรารีบปิดหู เหมือนเสียงนั้นทำให้เธอเวียนหัว เธอก้มหน้าลง ร่างสั่นจนมองเห็นได้ชัด แต่เธอไม่พูดอะไร เหมือนไม่กล้า เสียงเรียกชื่อธันวาดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม เหมือนต้นเสียงขยับเข้ามาใกล้ประตู ใกล้ช่องว่างที่แสงลอดออกมา เหมือนแม่ของเขากำลังยืนอยู่ตรงอีกฝั่งของความมืด ธันวากลืนน้ำลาย ความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความสับสน เขากระซิบเรียกแม่ เสียงนั้นเบาและสั่น แต่มันกลับทำให้เงาดำรอบตัวเขาหดตัวเล็กน้อย เหมือนบางอย่างกำลังปะทะกันอยู่ในความมืด หญิงสูงวัยส่งเสียงคำรามต่ำๆ เสียงแห้งเหมือนกระดูกเสียกัน เธอขยับนิ้วใกล้หน้าผากเขาอีกครั้ง แต่ก่อนที่นิ้วจะสัมผัสผิว เสียงประตูด้านในห้องก็ถูกกระแทกดังสนั่น เหมือนมีบางอย่างพยายามออกมา พยายามพังช่องแคบนี้ให้กว้างขึ้น แสงไฟที่ส่องจากในห้องสั่นไหว เงาทั้งหมดในห้องปะทุขึ้นเหมือนฝุ่นควันถูกปล่อย หญิงสูงวัยชะงัก นิ้วของเธอกระตุก ดวงตาขาวโพลนสั่นไม่หยุด เหมือนเธอเริ่มสูญเสียการควบคุมบางอย่าง ผู้ชายตะโกนให้เธอทำเร็วขึ้น เสียงเขาสั่น เต็มไปด้วยความกลัวที่พยายามกลบ แต่ทำได้ไม่ดีนัก มินตราก้าวถอยไปอีกก้าว น้ำตาเริ่มไหล เธอพูดเสียงเบา บอกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น บอกว่ามันไม่ควรจะปลุกสิ่งนั้น บอกว่ามันไม่ควรได้ยินเสียงของแม่ธันวา ธันวาพยายามดึงขาของตัวเองออกจากเงา แต่ยิ่งดิ้น มันยิ่งบีบแน่น เหมือนจะฉีกขาเขาออกจากร่าง ทันใดนั้น เสียงประตูด้านในก็ดังอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม แรงจนพื้นสั่น แรงจนหญิงสูงวัยต้องหันกลับไปมอง ช่องประตูแคบนั้นเหมือนมีเงาร่างพุ่งชนจากด้านใน มน มืด แต่มีรูปทรงที่ธันวาจำได้ทันที ไหล่ คอ และเรือนผมสั้นที่เขาเคยซบด้านข้างตอนที่เป็นเด็ก เสียงของแม่เขาดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น เหมือนเธอกำลังจะผ่านประตูออกมาจริงๆ หญิงสูงวัยยกมือขึ้นสูง คล้ายออกคำสั่งให้เงาทั้งหมดรวมตัว เตรียมสกัด เตรียมปะทะ ทุกเงาบนพื้นเริ่มสั่นเหมือนน้ำในแก้วที่ใกล้จะเดือด ธันวาหลับตาแน่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันกำลังจะฉีกอก และในเสี้ยววินาทีที่เขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง รอยร้าวบนประตูด้านในก็แตกยาวออก เหมือนโลกด้านหลังมันค่อยๆเปิดออก และเขาเห็นเงาวูบหนึ่งพุ่งออกมา รวดเร็ว เงียบ และเต็มไปด้วยความคุ้นเคยที่ทำให้เลือดในกายเขาหยุดไหล เงาวูบนั้นพุ่งฝ่าความมืด เร็วจนสายตาแทบจับไม่ทัน มันพุ่งผ่านช่องประตูที่แตก แล่นผ่านไหล่ของหญิงสูงวัย เหมือนลมแรงเฉียดเนื้อ จนเธอสะดุ้งถอยหลัง ผมของเธอปลิวว่อนเหมือนถูกแรงกระแทกที่มองไม่เห็น ธันวามองตามเงานั้น หัวใจเหมือนหลุดไปกลางอากาศ เพราะรูปทรงที่เขาเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ คือรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างที่เขาคุ้น รูปร่างที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกในชีวิต ผู้หญิงรูปร่างเล็ก ผมสั้นแนบต้นคอ ชุดเดรสที่เหมือนถูกฉีกเป็นริ้ว ใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนในเงามืด แต่ครึ่งที่เห็น เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความอาวรณ์ และความโกรธที่กดทับกันจนบิดเบี้ยว แม่ของเขา หรือสิ่งที่เคยเป็นแม่ของเขา ธันวาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ลำคอแน่นจนเหมือนมีมือบีบจากด้านใน เขาอยากเรียก อยากเข้าไปหา อยากถามว่าทำไม แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เงาที่พันขาเขาหดตัวอย่างรวดเร็ว เหมือนกลัว เหมือนถูกข่มโดยพลังบางอย่าง มันถอยลงไปที่พื้น ไหลรวมตัวเป็นก้อนมืดที่สั่นระริก เหมือนสัตว์ที่ถูกคุกคาม หญิงสูงวัยยกมือขึ้น แผดร้องเสียงแหบต่ำ เสียงแตกกระทบผนังไปทั้งโถง เหมือนเสียงเหล็กขูดลงบนพื้นหิน แต่เงาของแม่ธันวาไม่หยุด มันลอยตรงเข้าหาเธอ ช้า มั่นคง และแน่วแน่จนทุกคนในห้องหยุดขยับ มินตราทรุดลงกับพื้น เธอยกมือขึ้นปิดหู น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงที่ออกมาจากลำคอเธอเหมือนคำขอร้อง เหมือนคำขอโทษ เหมือนเธอรู้ดีว่าการปรากฏตัวของสิ่งนั้น เกิดขึ้นเพราะการกระทำของเธอเอง ผู้ชายข้างๆมองไปรอบห้อง เขาสะบัดมือทำสัญลักษณ์เดิมอย่างลนลาน แต่สัญลักษณ์ไม่เป็นผล เงาดำที่เคยเชื่อฟังเขา กลับสั่นไหวเหมือนกำลังดิ้นหนี เหมือนรู้ว่ามันไม่อาจต่อต้านสิ่งที่กำลังมา เสียงจากแม่ของธันวาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนราวกับยืนข้างหู เรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงแผ่วอ่อน น้ำเสียงที่เคยปลอบเขาตอนเด็ก น้ำเสียงที่เขาโหยหามานานหลายปี แต่ลึกลงไปในเสียงนั้น มีบางอย่างผิดแปลก เหมือนเสียงซ้อนหลายเสียง เหมือนเสียงของคนที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ปะปนกัน ยืดยาว สั่น และมีร่องรอยของความสิ้นหวัง หญิงสูงวัยยื่นมือออกมาปิดกั้นเงาของแม่เขา แต่ทันทีที่นิ้วของเธอสัมผัสเงานั้น นิ้วของเธอก็ดิดงอไปคนละทิศ เหมือนถูกแรงกระแทกที่ไร้รู เสียงแตกของกระดูกดังลั่นจนธันวาแทบอาเจียน เธอกรีดร้อง เสียงดังพอจะสะเทือนทั้งชั้น แต่เงาของแม่เขาไม่ได้หยุด มันผ่านร่างหญิงสูงวัยไป เหมือนเธอเป็นเพียงม่านหมอกบาง หญิงสูงวัยล้มลง ร่างสั่น มือกุมหน้าอก ดวงตาขาวโพลนเหลือเพียงรูเล็กๆ เต้นอยู่กลางดวงตา เหมือนกำลังสูญเสียบางอย่างที่เคยควบคุม ผู้ชายคนนั้นวิ่งเข้าหามินตรา พยายามดึงเธอออกจากห้อง แต่ทันใดนั้น เงาของแม่ธันวาก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา เขาชะงัก ร่างแข็งทื่อ เหงื่อท่วม ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือด เขาพยายามหลบสายตาของเงานั้น แต่สายตาที่ไม่มีลูกตากลับจ้องลึกเข้าไปในจิตเขา จ้องจนเขาทรุดลงกับพื้นเหมือนขาถูกตัด มินตราร้องห้าม เธอพยายามดึงแขนผู้ชายคนนั้น แต่ร่างเขาไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นด้วยแรงจากอีกโลก ธันวาเริ่มขยับได้ทีละน้อย เหมือนเงาที่พันเขาถอยหนีจนหมด เขาพยายามพยุงร่างที่สั่นจนแทบยืนไม่ไหว เพื่อถอยออกจากประตู แต่ทันใดนั้น เงาของแม่เขาก็หันกลับมามองเขา มันลอยเข้ามาใกล้ ทีละน้อย ทีละก้าว ร่างที่เบลอคล้ายหมอกเริ่มชัดขึ้น มากพอจนเขาเห็นรอยยิ้มบนมุมปาก รอยยิ้มที่เหมือนแม่ของเขาในคืนสุดท้าย แต่ปลายรอยยิ้มกลับยกสูงเกินมนุษย์ เหมือนมีใครบางคนจับปากเธอให้ยิ้ม เหมือนการยิ้มไม่ใช่ความสุข แต่เป็นคำเตือน หรือคำสั่ง เธอยื่นมือมาหาเขา มือที่ซีดจนเห็นเส้นเลือดดำไหลเหมือนหมึก ปลายนิ้วแตะกลางหน้าอกของเขาเบาๆ ความเย็นแผ่ซ่านเข้าไปในร่าง ไหลตามเส้นเลือดเข้าไปลึกถึงหัวใจ ธันวาสูดหายใจแรง ตาเบิกกว้าง เพราะทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส เสียงของแม่เขาหายไปทั้งหมด เงียบสนิท เหมือนถูกปิดสวิตช์และถูกแทนที่ด้วยเสียงใหม่ เสียงที่ดังอยู่ในหัวเขาโดยตรง เสียงที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความอ่อนโยน ไม่มีความเป็นมนุษย์ เป็นเสียงที่พูดเพียงประโยคเดียว ชัด ลึก และหนักเหมือนก้อนหินถ่วงลงในใจ เขาไม่ควรกลับมา แต่ตอนนี้เขาจำเป็นต้องอยู่ต่อ คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัวธันวา ดังกว่าลมหายใจ ดังกว่าหัวใจที่เต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออก มันไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงซ้อนหลายชั้น เหมือนผู้คนมากมายกำลังพูดประโยคเดียวกัน ผ่านปากเดียว ผ่านร่างเดียว ผ่านดวงตาที่ไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ ธันวาสะดุ้งถอยหลัง มือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น แต่ร่างของเงานั้นยังนิ่ง ลอยอยู่ตรงหน้าเขา ใกล้จนเขารู้สึกถึงอากาศเย็นจัดที่แผ่ออกมารอบตัวมัน ใบหน้าที่เคยเป็นแม่ของเขา ค่อยๆเปลี่ยนไป ผิวเหมือนถูกดึงออก เหมือนเนื้อกำลังไหลลง หน้าผากยืด คางยาว รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ กว้างจนเหมือนผิวข้างแก้มกำลังฉีก แต่ดวงตายังคงมองเขา ลึก นิ่ง และเหมือนรู้ทุกอย่างที่อยู่ในใจเขา ข้างหลังเงานั้น หญิงสูงวัยพยายามคลานหนี มือที่บิดผิดรูปพยายามคว้าพื้น แต่เธอคลานได้เพียงนิดเดียว ก่อนเงาของเธอเอง จะจับข้อเท้าเธอไว้ ดึงร่างเธอกลับเข้าไปในความมืด เสียงกรีดร้องของเธอดังสะท้อนจนผนังสั่น แต่เงามืดที่จับเธอกลับนิ่ง ไม่มีความปราณี ไม่มีความลังเล เหมือนมันตัดสินชะตาของเธอมานานแล้ว ผู้ชายที่อยู่กับมินตราพยายามลุกขึ้น แต่หัวเข่าเขากระแทกพื้น เขามองเงาที่ลอยอยู่กับธันวา ด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสยอง เขาพูดว่าไม่ใช่แบบที่คิด เขาพูดว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะปลุกอีกสิ่งขึ้นมา เขาพูดว่าเขาทำตามที่หญิงสูงวัยสั่ง เพื่อแลกกับบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจจริงๆ มินตราร้องไห้ เสียงเธอสั่นเหมือนเด็ก เธอเอามือจับผนัง พยายามยืน แต่ขากลับไม่มีแรง เธอพูดแผ่วเบาว่าเธอไม่อยากให้เรื่องนี้เกิด เธอไม่อยากให้ธันวากลับมาเจอแบบนี้ เธอไม่คิดว่ามันจะสนใจเขา ไม่คิดว่ามันจะ เรียกเขาแทนคนอื่น ธันวาแทบหายใจไม่ออก เขาหันไปมองเธอ สับสน โกรธ กลัว และรู้สึกเหมือนถูกผลักให้มายืนอยู่ตรงกลางบางอย่าง ที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ร่างเงาโน้มตัวเข้ามาใกล้เขา จนหน้าใกล้หน้า ลมหายใจเย็นเฉียบของมันพ่นออกมาชิดแก้ม กลิ่นเหมือนดินเปียก เหมือนไม้เก่าที่ผุในหลุมลึก เหมือนกลิ่นของสถานที่ที่ไม่ควรถูกเปิด เสียงในหัวเขาดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม ก้องกว่าเดิม ไม่มีที่ให้หลบ เขากลับมาเร็วเกินไป สิ่งที่คอยเฝ้ารอจึงตื่นก่อนเวลา และเมื่อมันตื่น มันต้องเลือก ใครสักคน เพื่ออยู่ต่อ ธันวากัดฟัน พยายามตะโกนถาม ว่าอยู่ต่อหมายถึงอะไร แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงของเขา มันสั่น แตก เหมือนเสียงที่ถูกบิดผ่านปากของคนอื่น เงานั้นเกื้อมือมาจับไหล่เขา นิ้วที่เย็นเหมือนแท่งน้ำแข็งกดลงบนกระดูก แรงกดเบา แต่รู้สึกเหมือนทะลุเข้ามาในกระดูกจริงๆ พื้นใต้เท้าธันวาเริ่มสั่น เส้นแรวสีดำผุดขึ้นรอบตัว เหมือนรอยแตกพุ่งออกจากร่างเขาเอง ไม่ใช่จากพื้น เหมือนความมืดกำลังออกมาจากในตัวเขา มินตราร้องห้าม แต่เสียงเธอเบาจนแทบไม่ถึงหูเขา ผู้ชายพยายามดึงเธอไปให้ไกลที่สุด โดยไม่กล้าแม้แต่หันหลังกลับไปมอง แสงไฟด้านบนแตกเสียงดัง ทั้งชั้นมืดสนิท เหลือเพียงร่างเงาของสิ่งนั้น ที่ส่องสว่างจากภายใน เหมือนมีไฟสีดำส่องออกมาจากหัวใจ มันพูดอีกครั้ง ประโยคที่ทำให้เลือดของธันวาเย็นลงจนเหมือนหยุดไหล สองปีที่เขาหายไป ไม่ใช่ความบังเอิญ สองปีนั้นทำให้ประตูเปิด และตอนนี้เขาต้องรับสิ่งที่เดินตามเขากลับมา เงาของแม่เขาค่อยๆแบมือออก เหมือนชวนให้เขาเข้าไปใกล้ เหมือนชวนกลับบ้าน แต่เบื้องหลังมือที่แบออก คือความมืดมิดที่หมุนวนเหมือนหลุมลึกไม่มีก้น ธันวาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในอก หนัก ดึง เหมือนมีมืออีกคู่กระชากหัวใจเขาไว้จากด้านใน ดึงให้เขาเอนเข้าไปหาเงานั้น ทีละน้อย ทีละน้อย และในความมืดที่ล้อมรอบ เขาได้ยินเสียงสุดท้าย เสียงที่ดังแผ่วเหมือนมาจากปลายอุโมงค์ลึก เป็นเสียงของแม่เขา แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นคำบอกลา ลูก เขากลับมาแล้ว และเขาไม่อาจกลับออกไปได้อีก เงาร่างนั้นขยับออกมาจากความมืดในห้อง ก้าวช้า นิ่ง และมั่นคง จนธันวารู้สึกถึงไอเย็นไหลผ่านกระดูกสันหลัง เหมือนมีใครสักคนกำลังลากปลายนิ้ว เย็นเฉียบไปตามแผ่นหลังของเขา เขาเพ่งสายตา พยายามมองให้ชัด หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แสงไฟสีเหลืองสลัวภายในห้องค่อยๆเผยให้เห็นรายละเอียดที่ทำให้เขาหายใจติดขัด มันไม่ใช่ผู้ชายคนใหม่ของมินตรา ไม่ใช่คนที่ยืนยิ้มเย้ยอยู่ข้างหลังเธอ เป็นอีกคนหนึ่ง ชายวัยกลางคน ผมสั้นเกรียนแบบทหาร ลำตัวยังใส่เสื้อยืดลายพราง บนแขนมีรอยสักสัญลักษณ์ของหน่วยรบที่ธันวาเคยอยู่ ธันวาชะงัก ลมหายใจหนาวเย็นไหลเข้าทรวงอกเหมือนมีน้ำแข็งก้อนใหญ่กดทับ เขาจำสัญลักษณ์นั้นได้ เขาจำมันได้ชัดเจนกว่าหน้าของตัวเอง เพราะมันเป็นของรุ่นพี่คนหนึ่งในหน่วย คนที่เคยสอนการเอาตัวรอดให้เขา แต่คนที่ทุกคนเชื่อว่าตายไปแล้วเมื่อเกือบสองปีก่อน ในปฏิบัติการเดียวกับที่เกือบฆ่าชีวิตเขาเช่นกัน ชายคนนั้นมองเขานิ่ง แววตาเย็นเฉียบ ดวงตาที่ไม่มีแม้แต่ประกายของมนุษย์ที่มีลมหายใจ เหงื่อเม็ดเย็นซึมออกจากหน้าผากของธันวา ฝ่าเท้าชา หัวใจเต้นหนักจนเจ็บ เขาพึมพำชื่อรุ่นพี่คนนั้นออกมา เสียงเบามาก จนแทบเป็นเพียงลมหายใจ แต่ชายคนนั้นยิ้ม ยิ้มแบบที่ทำให้กระดูกของธันวาเหมือนถูกบิดทีละข้อ เป็นรอยยิ้มของบางสิ่งที่ไม่ควรมีตัวตนอยู่ตรงหน้าเขา มินตราหันไปมองชายคนนั้น ท่าทางของเธอไม่ได้ตกใจ ไม่ได้กลัว เหมือนเธอรู้จักเขาดี เหมือนเขาอยู่ที่นั่นมานาน เหมือนเขาเป็นคนที่เธอรับเข้ามาแทนที่ธันวา ธันวารู้สึกถึงเสียงหึงหึงดังในหัว เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นเย็นแข็ง สติของเขาสั่นไหวเหมือนจะขาดออกจากกัน ผู้ชายคนนั้นก้าวออกมาอีกหนึ่งก้าว เท้าของเขากระทบพื้นเสียงหนัก มั่นคง แต่ไร้ชีวิต เหมือนเสียงของเหล็กที่ตกลงบนพื้นปูน ดังก้องในโถงทางเดินจนหัวใจของธันวาสะท้อนตามจังหวะนั้น มินตราหันกลับมามองธันวา เธอยิ้ม ยิ้มแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ดวงตาของเธอวาววับเหมือนกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของเขา เธอเอื้อมมือไปจับแขนชายคนนั้น ปลายนิ้วของเธอลูบตามผิวแผลเป็นบนแขนที่ดูเหมือนเนื้อไหม้ เธอบอกว่าเขาแข็งแรงกว่า เก่งกว่า และเป็นคนที่เธอต้องการจริงๆ ธันวารู้สึกเหมือนโลกกำลังจะปิดตัวลง เหมือนอากาศรอบตัวหนืดขึ้นเรื่อยๆจนหายใจไม่ออก เขามองมือของชายคนนั้น นิ้วขยับช้า เหมือนกำลังเรียกเขาให้เข้ามา เหมือนชวน เหมือนท้า เหมือนล่อลวง กลิ่นหนึ่งลอยออกจากตัวชายคนนั้น กลิ่นเหมือนดินชื้น กลิ่นอับของเสื้อเก่าที่ยังไม่แห้ง และกลิ่นเลือดจางๆที่คุ้นเคย กลิ่นที่ธันวาได้กลิ่นครั้งสุดท้ายในสนามรบ กลิ่นของความตายที่ยังไม่จากไปไหน ธันวากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ มือเขาสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ เขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจ้องเขาจากด้านหลังชายคนนั้น ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ไม่ใช่เงาต้นไม้ แต่เป็นความว่างเปล่าที่มีรูปร่าง และมันกำลังขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที